Gap ที่แบบคนวัยเริ่มทำงาน
วัยทำงานใช่ไหม
ยี่สิบถึงสี่สิบ เขาก็จะมีปัญหาที่เป็นแบบเฉพาะของเขาเหมือนกันนะ
อืม
การพยายามประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ใช่ อืม
การสร้างการยอมรับ การมีตัวตนอะไรมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงวัยนี้เหมือนกัน
วัยแห่งการวิ่ง คนที่กำลังจะวัย สามสิบ อย่างเงี้ย มันจะแบบโอ้ไฟลุกขึ้นมาเลยเนาะแบบโอ้ยสามสิบ
อืม อืม เออลุกขึ้นมา
แล้วทำไมยังไม่แต่งงาน สามสิบ แล้วทำไมยังไม่มีเงินล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จเออใช่ เดี๋ยวนี้เกณฑ์มาตรฐานมันสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะ
อืม
ความคาดหวังถาโถมมาก
ใช่
ทำยังไงกับวัยเนี้ยครับ หรือวัยเนี้ยเข้ามาส่วนใหญ่เป็นปัญหาอะไร?
อืม ส่วนมากจะเป็นการจัดการเรื่องความสัมพันธ์ในที่ทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัว
อา โอเค เป็นเรื่องความสัมพันธ์เด่นขึ้นมา อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ?
อืมใช่ค่ะ เท่าที่เจอมานะคะมันยากที่จะขีดเส้น
ครับ
boundary บางอย่าง ทุกๆอย่างมันจะกลายเป็นแบบเรื่องส่วนตัวไปหมดเลยอะ
อาๆ
สมมติว่าที่ทำงานจะมีแบบว่าการรีวิวอะไรเงี้ย
ๆโอเค
มันกลายเป็น personal attack เขาก็จะอาจจะรู้สึกว่างานเนี่ยหมายถึงคุณค่าของตัวเขา
อา โอเคผูกคุณค่าตัวเองกับงานไปแล้วนะ
เออ ใช่
ถ้าฉันทำงานไม่ดีแปลว่าฉันไม่ดีไปด้วย อย่างงี้นะอา
ใช่ถ้าฉันทำงานไม่เก่ง แปลว่าฉันไม่มีคุณค่า
โอเค
ซึ่งมันโอเคมากๆเลยที่เราจะทำงานเพื่อให้ได้เงิน แล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่น
อาๆอือๆ
ที่มันเป็น passion ของเราก็ได้นี่นา
ๆ เออๆ ๆอือ
เออแล้วก็อาจจะต้องมาชวนเขามาจัดเรียงว่าพลังงานของเขาอะตอนเนี้ยมันสึกกร่อนไปอยู่ตรงไหนแล้วความยืดหยุ่นที่อาจจะเคยมีมากในวัยเด็ก
ๆๆ ใช่ เค อืม
การเล่นการใช้ความคิดสร้างสรรค์
อืม
การพักผ่อน การดูแลตัวเองเขาสร้างเวลาสร้างกิจวัตรให้มันมีสิ่งนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
เค อืม
เพราะมันเป็นการเติมพลังให้กับตัวเขา
อา
ก่อนที่จะสามารถไปจัดเรียงความสัมพันธ์ต่างๆ
อืม
หรือ perform ในงานได้ดีอะไรเงี้ย
อืม